สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์ครับ หลังจากฝนตกมาเมื่อคืนประมาณตี 2:40 นะครับ มาฮอดประมาณตี 3 เคิ่ง มาเบิ่งนะครับ น้ำโฮงนะครับนี่ ฝนแรกของปีนี้นะครับ นี่ น้ำในคันนาโฮงประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันแห้งแห้งแห้ง ตั้งแต่พุ้นละครับ ธันวา พฤศจิกาพุ้นบ่มีฝนเลยนะครับ ฝนมาบ่ถือว่าฝนแรกดอก เพราะว่ามันรินๆ น้อยๆ ก็หายไป นี่ก็คือฝนตกเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับนี่ หนักๆ เบาๆ หนักๆ เรื่อยๆ เนาะครับ นี่ก็คือน้ำโฮงแล้วครับ อันนี้ นี่ พุ้น น้ำสาดใส่เฮือนเพิ่น ปลาร้า เฮือนมา ฝนมาทางทิศตะวันออกนะครับนี่ มื้อนี้ซุ่มเย็นครับ บ้าน พื้นที่ตำบลแขม อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษ ซุ่มเย็น ซุ่มเย็น ก้อนขี้ไถยุบแล้ววันนี้นะ บรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตก ซื่นคือกันนะครับนี่ มันเย็นนะ แต่ว่าก็สายๆ มาอาจสิฮ้อนละ เพราะว่าเมฆมันบางเบานะ เมฆมันจางออกแล้ว เพราะว่าที่แรกคิดว่าแต่สิมาแต่มื้อวานนะครับ ทางใดตกแก่ครับ บอกกันแน่เด้อครับนี่ นี่อุทุมพรพิสัยตกครับนี่ นี่ โฮงเป็นหม่องเป็นหม่องอยู่ ขึ้นฮอดยามหว่านข้าวแล้วบัดนี้ <laughs> มาเร็วแบบนี้เนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาขี่รถเลาะเบิ่งเนาะ ในบรรยากาศเช้านี้เนาะ ที่ศรีสะเกษบ้านเฮาเนาะครับนี่ งัวที่มีหญ้าเล็มได้บาดนี่นะครับ ไป มอเตอร์ไซค์คู่ใจ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับเนาะ เบิ่งทุ่งนาศรีสะเกษเนาะ นี่ครับ บ่ได้ออก บ่ได้ถ่ายคลิปสไตล์แบบนี้มาโดนแล้วเนาะ เอาเบิ่งทุ่งนาบ้านเฮานะครับ เช้าวันอังคาร วันทำงานวันแรกนะครับ มื้อวานบริษัทใดหรือว่าหน่วยงานใดหยุดชดเชยเนาะนะครับ วันจักรีเนาะ มื้อนี้ก็เช้าวันอังคารนะครับ ถือว่าวันทำงานวันแรกเนาะ เดี๋ยวก็ใกล้สงกรานต์นี่ บักหว้าครับ ดอกแล้วครับนี่ เดี๋ยวสิได้มากินบักหว้าที่บัดนี้ นี่ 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 ต้นหว้า โอ้ ดอกงามครับนี่ ดกคัก โอ้โห โลนนำนะครับ งัวนะครับ ตกมาก็สิมีแนวกินได้บัดต่อไปเนาะ เห็ดหัวหญ้า คือสมัยตะกี้ จุจี บรรยากาศเนาะ ของทุ่งนา ทางระหว่างหมู่บ้านครับ เบิ่งดอกหว้าอีก โอ้ ดกคักเลย แต่ว่าสิจับบ่ เบิ่งเดียวครับ โอ้ สมัยเป็นเด็กน้อยนี่มักอีหลีเด้ ชอบมากนะครับ ลูกหว้านะครับ อ่ะ ไปต่อตะเฮานะครับ เบิ่งคลิปท้องทุ่งนาตะเฮา ความซุ่มเย็นนะครับนี่ หม่องใดมันหลุบมันก็โฮงนะ หม่องใดมันโนนๆ นี่หญ้าแล้วสิดีงัวแล้วบัดนี้ หม่องใดมันโนนๆ มันก็บ่มีน้ำนะ แต่ว่ามันก็ซุ่มครับ ถือว่าดีมากๆ นะครับ ล้างอิหยังออกหลายๆ อย่างนะครับ นี่ครับ น้ำโฮงเนาะ ในฮอยล้อรถ นาพ่อใหญ่ดมนี่ ปีนี้ไถตอซังเด้นะครับ มีแฮงหลายแล้วบัดนี้ต้นไม้นะครับ มะม่วงกะโลนถิ่มเบิด มันบ่จับเนาะ ดอกอยู่ แต่ว่าโลนถิ่มเบิดนะครับ พี่ครับ ความชุ่มเย็น โอ้ หม่องนี้ชุ่มชื่นครับนี่ แต่ว่าหลุบคักเลย เฟื่องว่าลงไปถ่ายนาพี่ยาวเนี่ยพุ่นนะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดใหม่เด้อครับนี่ ปลูกผักปลูกหมี่เนาะ ออกมาอยู่ในคอกงัวใหม่ โอ้ บรรยากาศเนาะ ทางนี้ก็งัว ไปเบิ่งทีละไป บรรยากาศยามเช้าเนาะครับนี่ โอ้ เพิ่นเอิ้นว่าเฮ็ดทางเข้าใหม่เลยครับนี่ น้ำโหงนะครับนี่ ตกมาก็น้ำโหงเลย โอ้ เสียงนกฮ้องเนาะครับเนาะ นี่บรรยากาศเนาะ โอ้ เพิ่นปลูกบักแตงครับ นี่ ผ่านของเพิ่นอยู่เด้อนี่ เป็นการเฮ็ดปีแรกของเพิ่นเนาะ เพิ่นขุดหนองนะครับ โอ้ย น้ำหลายแล้ว คือน้ำหลายแท้ ขุดหนองได้ปีที่ 2 เนาะ นั่นบักแตงเพิ่น ปีที่ 2 นะ คอกงัว นี่ โอ้ น้ำเขียวแท้ โอ้ ว่าแต่มีไข่ผำ น้ำเขียว น้ำเขียว ปลูกตะไคร้เนาะ เพิ่นวางท่อ โอ้ วางระบบไว้แล้วนี่ โอ้ บ่ธรรมดาเลยนี่ โปรเจกต์เพิ่นเนาะ
เอาท่อขึ้นจ้ะ
เอาท่อ อันนี้ลอยน้ำนะ เออ เพิ่น
เพราะว่าปลูกไว้นั่นไง บักพริกหรือเปล่า
บักพริก เออ ลงทุนแล้วพุ้น ลาวเฮ็ดบักพริกแล้วนะครับ นี่คอกงัวเพิ่น บรรยากาศเนาะ เอางัวมาอยู่นา ก็มานอนนา ก็มาเฮ็ดปลูกผักปลูกหมี่นะครับ นี่ใส่ได้ เนี่ยเพิ่นมีไฟมาแต่ไส หึ โห แบตเตอรี่บ่ บ่ทันมีไฟอยู่ อ่ะ นี่คือบรรยากาศมาเบิ่งยามเช้าๆเนาะ ฝนตกนะครับ ก็เลยเลาะมาเบิ่งนะครับ โซนบ้านอีกุมครับตัวนี้ บ้านอีกุมนะครับ เบิ่งความชุ่มชื่นของฝนตกเนาะ ว่าสิมาเบิ่งต้นมันป่าครับ บ่ทันดอกอยู่ ปีนี้ดอกหล้าเด้ นี่ ตั้งแต่ถืกพายุโนรูพุ้นหักนะครับ ต้นเดียวนี่ล่ะ ผมมา 3-4 ปีแล้ว มาเบิ่งนะ แต่ก็บ่ดอกครับปีนี้ บรรยากาศเนาะ พาชมบรรยากาศท้องทุ่งอีสานบ้านเฮายามเช้าๆนะครับ หลังฝนตกฝนแรกนะครับ ที่ตกนะครับนี่ ทางไปหมู่บ้านโนนแตนนะครับ เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆเนาะ นั่นกกขะยิ่งเนาะ กกไม้หายากครับนะ ในโพนเนาะ โพนนาบ้านเฮา เออ ลูกกกบ่าหลายดี เบิ่งวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนายามหน้าแล้งเนาะ ผู้บางคนก็ออกมานา มาเบิ่งว่ามันซุ่มบ่นะครับเนาะ ต้นไม้ โอ้ ได้รับความสดชื่นหลายเลยครับ ดอกกะล่างนะครับ เหลืองๆ เนี่ยงามเนาะ โอ้โห สามสี่ต้นเรียงกันอยู่ นี่มองลุงก่อนเนี่ย โอ้ ลุงนอนซุ่มครับ พู้น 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 เข้าบ้านแล้วละ ทางเข้าบ้านโนนแตนนะครับเนาะ เถียงนา เฮาสิไปทางป่าสำโรงเนาะ ไปทางบ้านเยียง อยู่เขตตำบลแขมแล้วครับ เข้าป่าไปเบิ่งบักยางสิมีอีกบ่ครับ แต่ว่าทางคอนกรีตเด้อครับนี่ เส้นนี้ทะลุ 2083 ได้เนาะ เส้นราศีสไลนะครับเนาะ เส้นนี้เนาะ ตรงไปกับบ้านเยียง บ้านเข่งนะครับ ผ่านหน้า อบต. แขมครับนี่ ต้นดอกกะล่างครับ งาม โอ้ ทางอุโมงค์ ชุ่มชื่นเลยครับนี่ บ่มีดอกครับบักยาง อาจสิมีแต่เห็ดเนาะ บักยางก็สิบ่มี โอ้ มีแฮงขนาดเลย หอมกลิ่นใบไม้ หอมกลิ่นดินนะครับ ผ่านโน่นนี่ ธรรมชาติเนาะ บรรยากาศในทางไปวัดครับ เย็นดีแฮงครับ นี่ผ่านป่า โอ้ โอ้ สวนพี่น้องเฮาพู้น สวนเอ้ยมิ เบิ่ง เขียวเบิดล่ะ ถืกฝนพอดีเลย โอ้ ย้อนแสงเพิ่นปลูกบักถั่ว นี่บักถั่วเพิ่นกำลังขึ้นนี่ เจอความแล้งพอดีเลย ได้ฝนมาเมื่อคืนนี่คือสิมีแฮงเติบอยู่พู้น แตงบ่ต้องรดน้ำแล้ว ของลุงเวียนเนาะ ครับ บ้านเยียงครับ เห็นโนนบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ บรรยากาศหน้า อบต. แขมครับนี่ องค์การบริหารส่วนตำบลแขม อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนี่ครับ ทางบ้านเยียง นี่ล่ะ โอ้ ดอกคูณครับนี่ ต้นขาม โอ้ บรรยากาศเนาะ ชุ่มชื้น ชุ่มชื้น เบิ่งทาง บรรยากาศบ้านเฮาเนาะ พ่อบ้านพี่น้องเพิ่นเดินทางมาหันเนาะโอ้ต้นคูนครับ กำลังสร้างความเหลืองอารามให้กับเส้นทางเนาะ เส้นทางลัดเลาะเนาะผมก็ มักมาได้ละทางนี้มันเงียบๆดีผมว่าเป็นตามาเลาะเล่นรถสวนก็แทบสิบ่มีเลยครับนี่ แต่ก่อนเป็นทางดินนะครับนี่ทางระหว่างหมู่บ้าน เงียงไปหาบ้านนิคมครับบ้านหมู่บ้านสามหลังละหมู่บ้านโบราณที่ว่า ออกมาอยู่สามหลังในนาที่แรกเนาะเป็นหมู่บ้านเก่าถามยายเบิ่งเนาะ หมู่บ้านเก่าแล้วเขาย้ายไปอำเภอเดชอุดมอุบลเบิดไปคั่วเพิ่นว่า นะครับ โอ้เส้นทางเย็นดีครับเลยนี่ ดอกใหม่เนาะพื้นที่เฮ้ยดอกยังคืองามแท้ โอ้บรรยากาศลัดเลาะเส้นทางในหมู่บ้านนะครับเนาะ ตำบลแขมนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นทางโบราณนะครับทางตั้งแต่สมัยเก่าแก่นะครับ ทางไปไฮ่ไปนาเพิ่นนั่นล่ะนี่ก็ หมู่บ้านที่ออกมาอยู่ในนาเนาะ นะครับ แต่ว่าเย็นดีครับเลยครับ โอ้ เมืองมะม่วงครับเนี่ย มะม่วงอหย่างคือจะเป็นหน่วยแบบนี้มะม่วงหน่อยเนาะ โอ้ป่อมๆแปลกดี น้ำโหงในทางครับเนี่ย เบิ่งความชุ่มเย็นในสวนบักพริกเขาเคยมาถ่ายอยู่เนาะสบต.บ้าน มันเนียง เพิ่นปลูกหยังบักพริกนี่ เถียงนาน้อย บรรยากาศ ชมวิวไปในกันครับหลังฝนตกแม่น้ำโหงในทางเนาะ ได้อารมณ์ย้อนยุคนะครับ นี่ครับ ทางเข้าบ้าน เพิ่งหมู่บ้านเก่าแก่บ่มีหัวมีแคเพิ่นว่าอยู่ตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮ็ดไว้นะครับหัวเพิ่นก็บ่ได้ล้อมเลยเป็นพี่น้องกันเบิดนั่นนะ เป็นวิถีเก่าพบ เจ้าของบ้านเพิ่นว่า หนึ่งเดียวใน อุทุมพรนี่นั่งเพิ่นว่านะเป็นหมู่บ้านแบบนี้นะยังคง ความเป็นเก่าๆไว้นะครับพูนโน่นบ้านเพิ่นเนาะมีหอดกุกขามใหญ่ พูด ครับแต่ว่าเพิ่นก็ใส่หินคูแล้วล่ะครับสะดวกสบายเนาะ เบิ่งหมู่บ้านเพิ่นติล่ะครับงามผู้เตาถ่าน น้องเพิ่นโอ้น้ำงามเนาะชุ่มชื่นเยอะว่าพุ่นปลาเพิ่น เบิ่งครับที่นี่ก็เจริญขึ้นหลายเฮ็ดเฮือนหลังใหญ่แล้วเนาะแต่กี้ก็เฮือน บ่จักหลังออกมาอยู่เนาะเบิ่ง นี่ เฮือนเฮามาถ่ายปีฝาก นี่เฮือนหลังแรกเพิ่นออกมาอยู่นี่ กกบักเกือเก่าเพิ่น โอ้ มันใหญ่ บรรยากาศเนาะ บ้านอีกุ้มครับ ทะลุมาแล้วครับ โอ้ บรรยากาศดีแฮงเนาะ เอา กองฟางโบราณ ซุ่มเย็น ซุ่มเย็นครับ ต้นบก กงแต่ตัวนี้ครับ เข้าบ้านงิ้ว บ้านแขม ออกไปทะลุบ้านขมิ้นกับกลับบ้านผมนะครับ หนึ่งบรรยากาศของการเดินทางในวันนี้ พามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เบิ่งฝนตกว่าน้ำโฮงบ่นะครับ สรุปว่าก็บ่ทันมีน้ำมีตอนบ่ได้ แต่ว่าก็สามารถ ก็ซุ่มเย็นเนาะ มีเป็นบางจุดนะครับ แต่มองมันลุ่มๆ นะครับเนาะ อีกหนึ่งบรรยากาศที่ฝากไว้ส่งพี่ส่งน้องทางไกล คือฮอดอีสานยุคเก่ากะเบิ่งคลิปนิคมออนทัวร์นะครับ นี่แหละ พาย้อนยุค พาเบิ่งบรรยากาศ พาซับอารมณ์นะครับ เวลาขึ้นฮอดบ้านนะครับผม เบิ่งนิคมออนทัวร์นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ